ร้าน Gaming Lab ร้านบริการไก่ตันเกม Roblox อย่างเช่นเกม Anime Adventure Blox Fruits Fisch Jujutsu Kaisen Infinite และยังมีเกมอื่นๆอีก ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เอาละแล้ววันนี้เรามีสปอนเซอร์อย่าง UgPhone สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า UgPhone คืออะไรนั้น อธิบายสั้นๆ มันคือการเช่ามือถือแบบออนไลน์ โดยที่เราไม่ต้องเปิดมือถือหรือคอมทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืน เพื่อไม่ให้เปลืองค่าไฟและแบต และเรายังสามารถฟาร์มเกมมานั้นได้แบบ 24 ชั่วโมง โดยที่ค่าไฟและมือถือเราจะไม่เดือดตามอากาศประเทศไทยแน่นอนสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเราก็สามารถ search ในเบราว์เซอร์ไหนๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Google หรืออะไรก็ตาม แล้วก็ search แบบว่า UgPhone แล้วเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มา แล้วก็จะกดไปที่ด้านเว็บ แล้วเราก็จะไปที่ Buy ส่วนตัวเนี่ยแนะนำว่าเป็น GVIP ดีกว่านะ เพราะว่ามันจะแพงกว่า UVIP แค่ 2-3 บาท แต่เราจะได้เครื่องโคตรแรงกว่าเท่าตัวเลยนะ ก็ อย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะจ๊ะวัยรุ่นสำหรับผู้ใช้งานครั้งแรกเนี่ยสามารถใช้ฟรีได้ 4 ชั่วโมงนะ แล้วก็ใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิป มา1.6 ล้าน ไม่หวังไอเซนนะ ไม่หวัง ไม่หวัง ขอแค่ตัวธรรมดาก็พอ จะเอาไป limit break ไม่หวัง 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 ตัวธรรมดาพอ limit break เฮ้ยแปลกๆ กินน้ำยาเลยถึงจะไปช่วยก็เหอะเฮ้ย วันนี้เจ็บไหมไม่รู้ เจ็บไม่เจ็บไม่รู้ไม่สน ไม่สนอยู่แล้วไอเซนนะ ขอแค่ตัวธรรมดาเยอะๆ จะไปปลด limit break ไอเซนแตกแจกอะไร ไม่แจก แต่ถ้าแตก2ตัวเดี๋ยวให้โฮมูระตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวแจกโฮมูระตัวหนึ่งถ้าได้2ตัวนะ ผ่านไป300,000เนี่ยดูสิ300,000อุ้ยได้เยอะอยู่นะ ได้มา2แถว ไปกันต่อ ได้มากี่ตัวละ เฮ้ย4แถวได้อยู่ได้อยู่ เท่าไหร่ละ หมดไป เกือบ600,000ต่อ ไม่มีชนี่เลยเหรอ 1 2 3 4 5แถว ไม่มีชนี่สักตัวเลย ได้มาแล้วว่าไซเลนชัยนี่ Nuaydon วินเทอร์เฟล Nuaydon เสียไม่ได้โอ้ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย ไว้ก่อนเลย ไว้ก่อนเลย เอาเว้ยได้ไปแล้ว shiny ตัวแรก สวยเลย ก็ดีแหละที่มันเป็น shiny แต่ไม่สวยเลย เหลืออีก500,000ไป let's go ฟาร์มกี่วัน มันตกวันหนึ่งได้แสนบวกอ่ะก็อยู่ที่ดวงว่าได้กี่แสนอะ นั่นแหละ8 วัน 9 วันประมาณนั้น ระหว่างตาบอดกับไอเซนไหนจะมาก่อนกัน ปิดไฟนอนดูรออะไรจะตาบอดอ่ะ นี่ขนาดเปิดไฟช่วยเนี่ย พยายามดูแต่ซ้ายบนไว้ <laughs> พยายามดูแต่ซ้ายบนไว้อย่าไปดูตรงกลาง ดูซ้ายบนอย่างเดียวพอไปได้เลย ใช่ปะ ว่าใช้ที่2ตัวแล้วว่า ขายครีมแล้วขายครีมใช้นี่ อยากได้ฟรีเลนขายไหมโอ้อีกนานไปเทสได้ไม่ใช่หรอ รอไปอีกนาน ขอใช้นี่อีกเลอะๆใช้นี่ฟรีเลนเลอะๆน้ำยาหมดแล้วหรอ เออวงการน้ำยา ถึงมันจะไม่ช่วยก็เหอะ <laughs> ถึงมันจะไม่ช่วยก็เหอะ นี่ได้ไปผ่านนะ ฟรีเล่นใช้นี่ฟรีเล่นแตกยังใกล้ละใกล้ละ ใกล้หมดละใกล้หมดละยังไม่แตกแล้วแต่ใกล้หมดละ วงการขายฟรีเลนล้านหนึ่ง 180,000สุดท้าย อุ้ย จอสันจอสัน จอสัน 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 จอสันอะจอสันใช่ไหมตะกี้จอสัน จอสัน โอ้ โอ้ อะไรวะไม่หนุกเลยอ้าว แต่ก็ไม่หนุกจริงนะพอไม่เกลือมันรู้สึกแปลกๆว่ะ ปกติต้องเกลือนะไม่ชินว่ะ ไม่ชินกับตัวเองไม่เกลือว่ะได้เสร็จแล้วฟรีเลนมาอ่ะถ้าได้อีกตัวเดี๋ยวแจกโฮมูระเลยฟรีตัวหนึ่ง โฮมูระสแตทดับเบิลเอส เอส แล้วยูนิคมาไหมเกือบมา เอานี้ยูไปกันไอเซนเป็นของแถมแสดงว่าแจกได้เอาค่าแถมแล้วแถม2ไงไม่รู้จักโปรโมชั่นของเทสโก้อ่ะ1แถม1 700โลต่อเลยเกือบมี ไอเซนต่อ5 บาทพร้อมปิดเหรอ เอ้ยไม่ใช่พร้อมปิดด้วยพร้อมบิดไว้ก่อนเลยไง ไอเซน 5.1 บาทปิดเลยเอาเลยบิดกันต่อเลย บิดเลย6 บาทเอา6 บาทแล้วเอาต่อเลย อย่าไปยอม 6.1 อ่ะอย่าไปยอมปา7บาทโอ้โห 6.5 ไม่ทันแล้วมี7บาทแล้ว 6.5 พร้อมบิด 10 บิดเลยโอ้โห หมดรหัสแรก รหัสแรก1,600,000ดาวได้ไอเซนมาตัวหนึ่ง แล้วก็กี่แถววะเนี่ย1 2ฟรีเลน shiny ตัวหนึ่ง3 4แล้วก็ไซเลน shiny ตัวหนึ่ง5 6 7 8 9ครึ่ง9ครึ่งแถวอุ้ยตัว limit break เดือดจัด ได้อยู่ ป่ะต่อไปอีกรหัสหนึ่ง
Few moments later.
จะไป25รูปี25รูปีกี่บาทวะ รหัสนี้อีก90,000เกือบถึงแสนป่ะต่อ มีน้ำยาไหม อุ้ยคนสุดท้ายลัคกี้ คนสุดท้ายมาของเดย์ไป ถ้าได้ไอเซนอีกตัวแจกโฮมุระเลย ถ้าได้นะ900,000หรอเอาตะกี้พูดว่า90,000หรอ เออลืมซื้อ shiny hunter รหัสนี้ช่างมันไม่น่าได้หรอก shiny เซิร์ฟนี้มันลื่นไป <laughs> ไอ้อะไรเนี่ย What the hell เออก็ทำเบคอนบุก นี่ก็ได้ละมันต้องเซิร์ฟหน่วงเซิร์ฟไม่หน่วงไม่มีแรงเปิดขอตัวเลอะๆจะเอาไปเปิด limit break 300,000โอเค ได้มา3แถว ไม่แย่ไม่แย่ shiny ตัวหนึ่ง3แถว หมดตู้ประสูตรเฮีย ไม่เป็นไรรหัสนี้เลยก๊อกหนึ่ง ถึงจะไม่ได้เซ็นไม่เป็นไร เดี๋ยวสิสนธิ900,000ดาวได้1แถว2แถว3แถว4แถว shiny ตัวหนึ่ง5แถว5แถวก็อีก1ตัว ไม่แย่ไม่แย่340 reroll มันต้องได้มั่งหรอว่า golden อะ เปิดแคปซูลนะ หมดโอเค มาซุป reroll ต่อ เอาให้ได้ CEO Golden Let's go ปับปับปะยาปับปับ300โลแล้วมี golden แล้ววะ เย้ย ตอบ โอ้โห เอ้ยกูจะมาตาย ต่อ เฮ้ย โอ้โห อย่าลุกออกได้ออกดี โกลเด้นให้มันจบๆไป ไอ้นี่หลักชาย โอ้โห โอ้ยมันจะออกดีไปไหนเลยลุงเนี่ย Golden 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 มาทุกอย่างแล้วเลยแค่ golden ละ golden มา golden มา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  Reaper มันทำไมมันลดลงเรื่อยๆวะ golden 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 เดินมา golden มา golden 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 ไหลไหลไหล ไหลยาวเลยเงียบเลย ลุงเงียบเลย
สวัสดีครับพี่น้อง
ทำไมต้องเป็น unique วะ unique มากจัดเลย ไปไม่เป็นเลย